สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับนายครูในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ก็เป็นกันในเซิร์ฟเวอร์51ไอ้55ตลอดไปนะครับตอนแรกกำลังจะพูดว่า517อ่ะไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์55ตลอดไปนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็ทำการจะมาสุ่มตั๋วม่วงนะครับ ให้ครบการันตี 80 ใบนะมาดูกันว่า ผมจะได้สิ่งที่ผมต้องการหรือเปล่านะ ซึ่งไอสิ่งของที่ผมต้องการนี่คือก็เป็นเจ้าหินเจ้าคิงระดับล่างต่อนะครับ ก็เป็น SSR บวกนะ เพราะว่าผมจะทำการเอาไปปลดให้เจ้าคิง UR นั่นเองนะ มาดูกันนะครับว่า วันนี้มันจะได้หรือเปล่านะสำหรับไอ้เจ้าหินคิงร่างสองนะ คือต้องการเอามาเสริมพลังให้เจ้าคิง UR ให้มันแข็งแกร่งขึ้นไปอีก โอเคนะครับ แล้วอีกอย่างนึงก็คือผมจะทำการมาอัพของแดงนะครับชิ้นสุดท้ายของเจ้าเซตพลังไฟนะ นี่นะครับเป็น กางเกงโจมตีความเร็วนะครับ เป็นเซตแฟตนะ ซึ่งทำครบนี่คือเป็นเซตพลังไฟนั่นเอง ก็จะเพิ่ม speed นะครับขึ้นไปอีกนิดนึงนะ ก็ นี่นะครับถ้าเกิดเป็นเซตพลังไฟนี่คือจะเพิ่ม speed ทั้งหมด 15%นะครับจาก 10%นะก็ขึ้นไปอีก 5%ก็ถือว่า เยอะพอสมควรนะครับ อ่ะแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปก็ขอฝากหน่อยกันนะครับ ใครที่ไม่มีเวลาทำ quest หรือไม่มีเวลาดูโฆษณาก็สามารถจ้างนายคุงได้นะครับ โฆษณานี่คือ 5 บาทนะครับ หรือใครจะอยากจะฝากทำ quest ก็ 25 บาทนะครับ รวมดูโฆษณาแล้วนะ โอเคนะครับ ก็ตามนี้ครับสำหรับใครที่ไม่มีเวลาว่างนะ ก็สามารถฝากนายคุงได้ก็สามารถทัก Facebook มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแปะลิงก์ Facebook ไว้ในที่คลิปปักหมุดละกันเนาะ โอเคอ่ะ ตั๋วมั่วตอนนี้คือมีทั้งหมด3ใบนะครับเหมือนมันต้องใช้ทั้งหมด18ใบในการสุ่มการันตีนะ โอเคเดี๋ยวขอการพาไปหาตั๋วม่วงกันละกันนะครับสำหรับในฉบับสายเติมนะอ่ะ มาแล้วครับแพ็ค ฟูบุกินะครับ
地獄の
319ผมยังไม่เคยกดนะครับในเซิร์ฟเวอร์นี้นะได้ตั๋วม่วง6ใบอ่ะจัดมาก่อนเลย นี่ครับได้ตั๋วม่วงแล้วก็ได้น้องฟูบุกิมา ให้ฉันอะไรให้ฉันได้ซ่อมเข่าเรียบร้อยนะ นี่นะครับน้องฟูบุกินะ
地獄の吹雪
อ่ะ
といったものが
ตัวนี้คนในเซิร์ฟเวอร์ใหม่นี่คือก็ควรจัดทุกคนนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่แบบเริ่มต้นได้ดีมากๆนะสำหรับน้องฟูบุกินะ โอเคตอนนี้มีทั้งหมด9ใบนะครับสำหรับตั๋วม่วงนะไปเดี๋ยวพาไปหาที่แล้วกันนะครับว่าหาจากไหนนะ นี่นะครับเป็นแพ็คเลือกของรางวัลเป็นแพ็คเลือกของขวัญนะครับก็มีทั้งหมด3ระดับนะก็มีราคา149 บาท629 บาทแล้วก็เป็น 2,800 บาทนะก็ในการซื้อนี่คือก็จะได้เพชรนะครับ149 บาทก็ได้300เพชร629 บาทก็ได้ 1,200 เพชรส่วน 2,800 บาทก็ได้ทั้งหมด 5,000 เพชรนะ อาจจะพาดูของไอชิ้น ข้างต้นก่อนละกันนะครับว่าไหนควรคุ้มบ้างนะ สำหรับผมก็มีตั๋วม่วงนะครับที่แบบคิดว่าคุ้มนะส่วนตัวนี้ก็คุ้มมันก็คุ้มทุกอันเลยนะครับสำหรับอันบนนะ ส่วนอันล่างนี่คือก็ แนะนำให้อันเลือกอันที่เราต้องการนะครับอันที่เราขาดแคลนนะ ผมขาดไอฮีโร่แล้วกันผมเลือกฮีโร่ไปนะ ส่วนอันที่3นี่คือก็เลือกเป็นการ์ดแล้วนะครับคุ้มสุดนะครับในบรรดาเสียนี้นะ โอเค ต่อไปก็ราคา620 บาทก็ไม่ค่อยมีอะไรคุ้มนะสำหรับผมเลยคือของคุ้มค่านี่คือไม่ค่อยมีนะ ก็อาจจะมีเป็นเซเจ้าเมลสกัดอยู่อันนะครับเร่งเอาไปทำ5ดาวนะ ส่วนแถวที่2นี่คือก็อาจจะเป็นน้ำยานะครับทำของแดงนะอาจจะคุ้มอยู่ ส่วนแถวที่3ก็คิดว่าน่าจะเป็นอันนี้นะครับนะตั๋วอัญเชิญการ์ดไล่โจมตีนะครับน่าจะคุ้มสุดนะในบรรดา4ชิ้นนี้ โอเคนะครับ ต่อไปก็เป็นราคา 2,800 บาทนะ อ่ะส่วนอันนี้ก็คือก็ คิดว่าไม่น่ามีไหนคุ้มนะครับ อาจจะเป็นอันนี้อาจจะคุ้มนะสำหรับหีบไอแผนทักษะนะครับเวล6นะ หรือเปล่า ต่อไปไอแถวที่2นี่เขาคิดว่าน่าเป็นกุญแจนะครับคุ้มสุดนะ อันนี้นี่คือ6อันนี้คือไม่ค่อยคุ้มเลย ส่วนอันที่3ก็น่าจะเป็นไอพวกแผ่นนี้นะครับไอ2นี้นี่คือไม่ค่อยคุ้มนะ ส่วนตัวผมคิดว่าอันนี้คุ้มสุดก็อาจจะเป็นนี้นะครับ149 บาทนะ3แพ็ค ส่วนไอ้2แพ็คนี้นี่คือไม่มีความคุ้มค่าสำหรับผมนะอ่ะ โอเคแล้วขอทำการรูดเลยแล้วกันนะครับไอ้3แพ็คนี้นะ3รอบไป อันนี้นะครับได้300เพชรมาจากการซื้อ1ครั้งนะ ตัวมงเรามีทั้งหมด12ใบแล้วอ่ะซื้อต่อเลย ปาบอ่ะมีทั้งหมด15ใบแล้วก็ซื้ออีกหนึ่งทีนะ ปาบเรียบร้อยนะครับมีทั้งหมด18ใบเรียบร้อยการันตีพอดี อ่ะเดี๋ยวขอทุบตัวหน่อยละกันมาขอเพชร666มา มับ โอ้โหเรียบร้อยนะครับหีบเกลือ อ่ะเดี๋ยวขอเช็คแบงค์มาเลยครับแบงค์เหลือ25แบงค์นะอ่ะ ไหนๆก็ได้ไหนละเดี๋ยวผมขอจัดเลยนะครับในคลิปนี้นะมาแฮกสเต็ปตัวดำมาสุดท้ายนะครับไปลุยเลย โอ้โหเรียบร้อยนะครับเกลือ อ่ะเดี๋ยวขอซื้อสมุดได้ละกันนะวันนี้เป็นการจับจ่ายใช้สอยนะอ่ะเรียบร้อยนะครับซื้อสมุดไอ คัมภีร์ EP นะ อ่ะแบงค์เหลือ4แบงค์ก็20 บาทก็หมดเรียบร้อยนะครับวันนี้นะหมดตู้ละ มาอย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดไลค์คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้นะคุณนะครับในการสุ่มตั๋วม่วงนะอ่ะมาเดี๋ยวขอเอาเลยแล้วกันนะครับสำหรับตั๋วม่วงนะไป10ใบ ล็อกหินคิงเรียบร้อย มาดูกันนะครับว่าการันตีผมไม่เคยจะหลุด rate หรือเปล่านะแต่ขอไม่หลุด rate แล้วกันไปเลย มานะครับจังหวะนี้โอ้โหประกายแสงสีทองมาครับขอหินคิงเลยได้หรือเปล่า มาครับจังหวะนี้ อุ้ย แล้ว10ใบแค่นั้นพอเอาเกมขอให้เราเลย โอ้โหเรียบร้อยนะครับคืออีก8ครั้งการันตีผมขอไม่สุ่มต่อแล้วกันนะครับเพราะว่าเราจะเอาไว้ล็อกเดือนหน้าแล้วกันนะว่าผมจะต้องการอะไรต่อไปก็เดี๋ยวมารอลุ้นเอาละกันนะ โอ้โห เพียงแค่10ใบนะครับในการได้หินคิงนะโอ้โหอีก8ทีการันตีก็เดี๋ยวเดือนหน้าแล้วกันนะครับนะอาจจะเอาเป็นฟินิกแมนไม่ก็เป็นโกเกสึละกันเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันละกัน โอเคมา เราอาจจะได้ปลุกคิงนะครับในคลิปนี้นะโอ้โห ตอนนี้คือหินพัฒนาก็ครบ5ก้อนเรียบร้อยนะอ่ะเดี๋ยวขอปลุกเจ้าคิงร่าง2เลยแล้วกันนะครับในคลิปนี้แล้วกันเนาะโอ้โหคลิปนี้นี่คือก็รวมหลายอย่างเลยนะในคลิปเดียวอ่ะไปครับปลดเลยแล้วกัน 14,000อ่ะปลดไปอีก1แผ่น 14,000แล้วก็ปลดแผ่นที่3นะครับ 14,000แล้วก็แผ่นสุดท้ายนะครับไปลุย ไปครับปลุกตื่นคิงไปเลย อ่ะเอาไปเล่นโหมด3ทีนะครับสำหรับเจ้าคิงนะ นี่นะครับรวมร่างกายเป็นเจ้าคิง UI คิงร่าง2นี่ครับคิงเอนจิน เรียบร้อยนะครับคลิปนี้นี่คือถือว่าได้ทำหลายอย่างเลยนะก็มีการซื้อแพ็คซื้อนู่นซื้อนี่นะครับนะหลายอย่างเลยอ่ะ โอเคปะเดี๋ยวขอไปปลด figure หน่อยแล้วกันนะครับใน figure นะปลดได้2ตัวเลย ปลดน้องฟูบุกิแล้วก็เจ้าคิงนะ2ตัว อ่ะเดี๋ยวขอปลดเจ้าน้องฟูบุกิก่อนแล้วกันอ่ะ ใส่ฐานให้น้องฟูบุกิหน่อย อ่ะแล้วก็รับนี่นะครับฐานไอ้ล้ำค่านะ อ่ะใส่แล้วกันนะฐานล้ำค่า แล้วก็ขออัพดาวหน่อยละกันแต่ว่าตอนในเกมนี่คือเราจะพอหรือเปล่านะเพราะว่าเราจะต้องเก็บตังค์ไป อัพของได้อีกนะโอ้โห จะพอหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันนะ
地獄の吹雪
โอเค2ดาวก่อนแล้วกันเพราะว่าไม่มีเศษนะ
地獄の吹雪
โอเคพลังขึ้นไป 1,000
と言った方がわかるかしら。
ไปครับต่อไปก็ไปปลดเจ้าคิงนะนี่ปลดเจ้าคิงเรียบร้อย ไปครับ stat ก็ขึ้นเรื่อยๆนะ อ่ะแล้วขออัพคิงขึ้นหน่อยละกัน อ่ะอัพได้หรือเปล่ามันต้องใช้เศษทั้งหมด25เศษผมคิดว่าผมไม่น่ามีเศษนะอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าคิงนะ โอเคไป เดี๋ยวขอเอาไป ปลดไอ้พลังหน่อยละกัน มาได้เวลาเสริมความแข็งแกร่งให้เจ้าคิงมาดูกันนะครับว่าพลังมันจะขึ้นสักเท่าไหร่นะ ป้าบโอ้พลังขึ้นมาประมาณ1,800,000นะครับ พลังนี่คือพึบเลยนะครับจังหวะนี้นะ โหจาก79ล้านนี่คือขึ้นมา81ล้านโอ้โห ตอนนี้นี่คือเข้ามาอันดับ9นะครับของเซิร์ฟเวอร์นะโอ้ my god พลังนี่คือกระโดดกระเด้งเลยอ่ะ โอเคนะครับได้เวลาไปทำของแดง มา ของแดงชิ้นสุดท้ายของเจ้า เกลวิน UR มา นี่นะครับก็ใช้เป็นเซตพลังไฟนะครับ1เซตแล้วก็น้ำยา100ขวดนะ มาดูกันนะครับว่าเราจะได้ออฟเสริมเป็นอะไรบ้างนะเพราะว่านี่คือเป็น3 option นะครับจะมีออฟที่4นะครับมาดูกันนะว่าจะได้เป็นอะไร มา ตีบอกไปเลย ได้เป็นโจมตีเดี๋ยวเพิ่ม damage นี่ก็ไม่ค่อยมีผลอะไรมากมายนะครับเพราะว่ามันเป็นโจมตีแนวตั้งนะครับสำหรับเกวินนะ อ่ะ อัพเวลหน่อย โอเค โอเคนะครับพลังตอนนี้ก็คือ81ล้าน2แสนนะอ่ะ แล้วปลดทักษะได้1ทีเดี๋ยวขอปลดหน่อยแล้วกันนะครับเรียกพลังหน่อยนะแต่ว่าตาในเกมไม่พอ อ่ะเดี๋ยวขอหาตาในเกมหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าเราจะทำการ ดันพลังนะ อ่ะ มีตังค์ให้แลกในนี้ก็อ่ะแลกมาก่อนแล้วกัน พอไหมเนี่ย200,000ไม่พอนะ อ่ะเดี๋ยวขอไปในข้ามเซิร์ฟหน่อยไปแลกตังค์มาก่อนนะ มา ไปครับเอาสุดเลยวันนี้400,000อ่ะไป พลังดูกันนะจะขึ้นอีกสักกี่แสน ไปครับปลดเลยแผ่นไหนก็ปลดไปนะ มา อันนี้ก็โอ้โห มีเป็นแผ่นไหนบ้างเนี่ยอ่ะเอาแผ่นนี้แล้วกันนะครับเป็นแผ่นต่อต้านนะใส่ไปเวล4พลังขึ้นมาอีก 170,000พลังตอนนี้นี่คือก็81,400,000นะครับโอ้โห ก็ พยายามจะเข้าได้ก็เข้า top 10มาเรียบร้อยนะก็คิดว่าน่าจะไปเรื่อยๆกันนะครับสำหรับพลังของนายคุงนะก็จะประคองให้มันติด1 ใน 10ละกันนะ โอเค มาดู speed ไอ้เจ้ากิวินนะครับว่า speed ผมเท่าไหร่นะ speed ตอนนี้คืออยู่ที่ 1,106 นะครับคือยังไม่ตันนะเพราะว่า ยังไม่ได้ทำโบนัส speed นะครับ3แถวนะแล้วก็อุปกรณ์คือยังอัพดาวไม่ตันก็เดี๋ยวค่อยๆอัพไปละกันนะเราไม่ต้องไปรีบอะไรมากมาย โอเค มาเดี๋ยวขอไป หาตีคนหน่อยละกันนะแต่ก่อนได้เข้าไปในข้ามเซิร์ฟเดี๋ยวขอไป ในอันดับหน่อยละกันนะไปกระทืบคนแถวๆนี้ก่อนอ่ะนี่นะครับเบอร์38นะครับเป็นกระสอบทรายของเรานะก็ชื่อกกนั่นเอง มา ไม่ต้องพูดเยอะครับเราเข้าสนามเลย มานี่ซึ่งนี่คือเราโดนเปิดก่อนเลยนะ ไปครับกด auto ไปเลย มาเลยครับให้เปิดก่อน เปิดก่อนก็จัดมาเลย มานะครับจังหวะนี้โดนกิวินเขาเตะมาก่อนเลยลูกเตะทอร์นาโดยัดหน้ามา เตะมานะครับ3 ล้าน damage เกวินเราติด stun แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าเรามีเจ้าไอซูริยูไอเรามีเจ้าไอ G4UR นะครับในการล้าง stun นะ โอ้ย73 ล้าน damage ถือว่าแรงใช้เล่นนะครับสำหรับกกนะ มา แต่ไม่เป็นไรอย่าเจอเราสวน มาครับเราทำการไล่ ulti คืนบ้าง ไปครับ buff กระหน่ำแดงเรียบร้อยมาทัตสึมุกิบทขยี้แบ ปั่นไว้นะครับ7 ล้าน damage จากการไล่ ulti ครับกระบอลยูอาร์ฟาดไป มาพอให้2 ล้าน damage เดือนหน้านะครับในเซิร์ฟเวอร์55นี่คือผมจะทำการสุ่มเจ้าเฮเฟเฟมนะครับรอจัดกันเลยนะ อีกแค่ประมาณครึ่งเดือนเจอกันเฮเฟเฟม มา น่าจะต้องเอามาแทนเจ้ากระบองเหล็กนะครับเพราะว่าทีมผมนี่คือมันแน่นนะตอนนี้ตำแหน่งแน่นมาล้าง stun เรียบร้อยแต่ว่าไม่เป็นไรโรโซนิกฝังสีเงามาก่อนเลย ยัดหน้ามานะครับ9 ล้าน damage หมาไหนคุงบอกขอเตะคืนบ้างจังหวะนี้ลูกเตะทอร์นาโดยัดหน้าไป มับมับมับ51 ล้าน damage มาครับทัตสึมุกิบทขยี้ไป6เป้าหมาย ยัดหน้าไปครับ115 ล้าน damage โอ้ติดโล่ไป1ตัวสำหรับเจ้าโซนิก ไปครับไอโฟบุกิยัดหน้าไป มาครับ passive คิงมาหนึ่งที จะรอดหรือเปล่านะครับสำหรับกกนะ หมาทัตเติมกิบอกขอซ้ำอีกหนึ่งทีเลยแล้วกัน นะครับฟูยุไค ยัดหน้าไปครับ41ล้าน damage ติดโล่ไปทั้งหมด3ตัว กับบ้องเล็กยูอาบอกขอฟาดกระหน่ำ39ล้าน damage อ่ะ แสบๆคันๆนะครับจังหวะนี้นะ มา โบลบอกขอปืนใหญ่ถล่มดาวแล้วกัน ยัดหน้าไปครับจังหวะนี้64ล้าน damage มาถ้าเสริมกิบอกขอย้ำหน่อย นะครับย้ำมา176ล้าน damage เรียบร้อยนะครับงานหลังไป4ตัวนะโอ้โห คือ damage ของนายคุณนี่คือก็แรงใช้เล่นนะครับจังหวะนี้นะ ทนกันไม่หวาดไม่ไหว ไปครับ G4 ยิงไป1ที อ่ะเรียบร้อยนะครับเจ้าเควินแตก ไปครับถ้าเสริมกิบทขยี้ใส่เจ้ากระบองเหล็ก ไปครับ หมุนมา ไปครับแล้วคีย์ทำการ engine มา ทำการ buff กระหน่ำแดงกันไปนะ อ่ะมาครับสนาม damage ไป1ที กับบองเหล็กยูอาร์บอกขอฟาดกระหน่ำใส่จังหวะนี้2,900,000 damage ยังไม่ตายนะ มาครับกระบอกของกกฟาดคือมาบ้างจังหวะนี้80ล้าน damage นะครับยังยืนไหวชิวๆนะ มาครับผมเข้าสู่ตัวที่2นะ เกวินยูอาร์ขอได้คงบอกจะขอได้เปิดก่อนจังหวะนี้ยัดหน้าไป14ล้าน damage เรียบร้อยนะครับมา ถ้าเสริมกีบอกขอบทขยี้ใส่โอ้ย16ล้าน damage ยังไม่ตายนะครับสำหรับกระบอกเหล็กของกกนะ ถือว่ายืนได้นานเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่น่ารอดนะครับจังหวะนี้นะเหลือ6-1 1-6ก็ไม่ถือว่าลุมหรือเปล่า มาครับถ้าเสริมกิปั่นยัดหน้าไป4ล้าน damage เรียบร้อยนะครับติดโล่ไม่ย่อท้อนะ นะครับฟาดกระหน่ำไป ตอนนี้คือติดโล่เรียบร้อยนะครับไม่น่าพ้น turn ที่2นะ น่าจะต้อง โดนกระหน่ำ summer sale นะครับถ้าเสริมกิยัดหน้าไป1ทีจากการแล่นตี นะครับฟาดไป มาจังหวะนี้ก็ยิงยัดหน้าโล่เต็มๆนะครับไม่ damage ไม่เข้านะ ครับโบลอสฉีดไปศูนย์ damage แต่ไม่เป็นไรน้องทัตเตอร์เมื่อกี้บอกขอบทขยี้หน่อย จังหวะนี้ยัดหน้าไป เรียบร้อยนะครับ17ล้าน damage หงายหลังไปแล้วสำหรับกก ไม่รอดเนื้อมือของนายคุงนะครับอันดับ9ของเซิร์ฟเวอร์55ตลอดไปนะ โอเคมาเดี๋ยวขอไป ตีคนในข้ามเซิร์ฟหน่อยแล้วกันนะครับไปลองพลังของ81ล้านหน่อยนะ โอเคนะครับทีมก็เหมือนเดิมเป๊ะๆนะ มา ตอนนี้ผมอยู่โซนที่3ของไอข้ามเซิร์ฟนะครับใครที่อยู่โซนแถวนี้ก็สามารถมาร่วมแจมกันได้นะครับนะก็มาตีสนุกสนุกกันได้นะ มา ขอตีใครดีอะ60ล้านไหมโอ้โหแต่ว่ามีซูริว5ดาวม่วงด้วยน่ากลัวนะ ทีมผมนี่คือกลัวเจ้าซูริว5ดาวม่วงนะครับเพราะว่ามันแรงจริงนะ แต่ว่าไม่เป็นไรมา ขอลองของหน่อยแล้วกันนะครับมาดูกันนะครับว่าผมจะสู้ไหวหรือเปล่านะ มา มันไม่ลองมันไม่รู้ มันต้องลองนะครับถึงจะรู้นะ มา เราโดนเปิดก่อนอีกเช่นเคย มาเลยครับ เปิดมาก่อนนะครับสำหรับคนนี้นะเซิร์ฟเวอร์5553 มาครับ ลูกเตะทอร์นาโดยัดหน้ามาหนึ่งที เตะใส่เจ้าไอ G4 มา มาครับจังหวะนี้ passive คิงมา อุ้ยสวัสดียัดหน้ามา40 ล้าน damage แรงเกินไปหรือเปล่า เรียบร้อยนะครับ โจเกวินเตะ stun มาหนึ่งที แต่ว่าไม่ติด stun นะ แต่ว่าติดโล่แทน โอ้โห นี่นะครับฤทธิ์ของเจ้าไอโซริว5ดาวม่วงนะคือมันแรงจริง ผมนี่คือเจอทีนี่คือก็หวาดเสียวอยู่เหมือนกันนะ damage มันแรงเวอร์เลยอะ
不愉快
มาครับ
消えて。
ไล่ ulti ไป ยัดหน้าไปนะครับ6 ล้าน damage มาดูกันนะครับว่าทัตเซอร์เมื่อกี้นี่คือจะแบกไหวหรือเปล่านะ key หลักของเรา damage หลักของเรานั่นเอง โหแล้ว G4 5ดาวม่วงด้วย น่ากลัวแล้วจังหวะนี้ เราจะรอดไหมเนี่ย มาครับบอลลอสยิงยัดหน้ามา โอ้ย68 ล้าน damage จากการไล่ ulti โคตรแรง เรียบร้อยนะครับ เกวินติด stun ได้หนึ่งตัว โอ้โห ล้างทันไหมเนี่ย เรียบร้อย แย่แล้วครับ เจอตัวริวยัดหน้ามา โอ้โห5โอ้16 ล้าน damage โอ้โห แย่ละ แย่ละ อย่าเพิ่งตายนะ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ แถวหน้าไปหมดละ มา ไม่เป็นไร แถวหลังเรายังเหลือนะครับ3ตัวนะ หมาท้าเซอร์เมื่อกี้บอกขอบทขยี้หน่อยนะครับ6เป้าหมาย ยัดหน้าไปครับจังหวะนี้200 ล้าน damage เรียบร้อยนะครับ เจ้าสมายแมนหงาหลังไปเลยนะ โอ้โห200 ล้าน damage ก็ถือว่าแรงอยู่เหมือนกันนะ ไปครับคีย์ทำการ engine มาจะทัศมกิซ้ำอีกหนึ่งที
不愉快
ไปครับยัดหน้าไป5เป้าหมาย
消えて。
ปั่นไปนะครับ80 ล้าน damage เจ้าโบลอสติดโล่ไป1ตัว นะครับก็บอลยูอาร์ฟาดไป ถือว่าแรงนะครับฝั่งตรงข้ามนะ ตีแทบไม่เข้าเลย มาครับ G4 ยัดหน้าเจ้าคิงมา โอ้โห45 ล้าน damage แรงจริงนะ มาครับคีย์ทำการฮิวเลือดก่อน เบาก่อนนะพ่อหนุ่ม เบามือให้ข้าหน่อย
不愉快消えて。
นะครับทัศมกิยัดหน้าไป5เป้าหมาย ปั่นไปนะครับ81 ล้าน damage เจ้าโบลอสหงายหลังไปเลย นะครับปั่นซ้ำไป1ทีโหแต่ว่าโซเรียของนี่คือเลือดไม่ลดเลยนะ20 หลอด ไปครับกับบอลยูอาร์ฟาดไป33 ล้าน damage
不愉快
ทัศมกิย้ำไป1 ที
消えて。
อ่ะปั่นไปนะครับ44 ล้าน damage โอ้โห เจ้ากิเว่นถึงกับติดโล่ไปเลยนะจังหวะนี้ อ่ะ มาครับเข้าสู่ turn ที่2นะโอ้แล้วเราจะรอดไหมเนี่ยโดน stun ด้วย เรียบร้อยนะครับทัศมกิขี่หลักโดน stun น่ะแย่ละ จะรอดไหมเนี่ยโอ้โห มาครับโดนกิวินเตะ stun เรียบร้อย โดน stun กันทุกตัวเลยผมว่าไม่น่ารอดนะจังหวะนี้ โอ้โห ไม่น่าห้าวนะครับกับเจ้าเซริวยูอาร์นะมันแรง มันทำให้แถวหน้าผมนี่คือ one turn kill เลยอะ อ่ะ จะรอดหรือเปล่านะมาดูกัน ผมว่ามีโอกาสโดน stun 3ตัวติดนะจากการไล่ ulti เนี่ย อ่ะลูกเตะทันโดยัดหน้ามา โอ้ย้ำใส่ทัตเซอร์เมื่อกี้อีก แล้วมันจะรอดไหมเนี่ยทัตเซอร์เมื่อกี้เรา แล้วมาอีกแล้ว G4UR ล็อกเป้าหมายมา โอ้โห26 ล้าน damage เรียบร้อยเจ้าทัตเซอร์เมื่อกี้นี่คือโดนขย้ำโห โดนขย้ำไม่ยั้งนะ มาครับซุยยัดหน้ามา โอ้โห48 ล้าน damage โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยนะครับไม่รอดนะอ่ะขอกดข้ามแล้วกันไม่ไหวนะวันนี้ ตึงเกินไปนะโอ้โห นี่ครับเหตุผลที่แบบผมโคตรเกลียดซุย UR นะคือมันแรงเกินไปเนี่ยมันต่อยแบบแถวหน้าผมนี่คือไม่ได้เล่นนะไม่ทันได้ออก ulti เลยแต่ละตัวเพราะว่าโดน stun ไม่ยั้งนะ อ่ะโอเคน่าจะประมาณนี้กันนะครับสำหรับวันนี้นะก็โอ้โห ก็ตกไปอันดับ21เรียบร้อยนะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปไต่คืนทีหลังแล้วกันนะ โอเคนะครับใครชอบคลิปวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับนะใครที่จะฝากทำ quest จะฝากดูโฆษณาก็ทัก Facebook มาได้นะครับนะเดี๋ยวผมจะทำการแปะไว้ที่ลิงก์ปักหมุด โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้กันนะครับนะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย